สวัสดีค่ะวันนี้จะมารีวิวซีรีส์เกาหลีเรื่องรถสายรักเลขที่ 100 นำแสดงโดยคิมดามี่ที่มารับบทโกยองระเย ชินเยอึนที่มารับบทซอจงฮี และฮอนัมจุนที่มารับบทฮันแจพิว บอกเล่าเรื่องราวมิตรภาพความรักที่เกิดบนรถเมล์สาย 100 เป็นเรื่องราวของโกยองระเยนางเอกของเรื่องที่ทำงานเป็นกระเป๋ารถเมล์สาย 100 เธอต้องทำงานตั้งแต่ยังเป็นวัยรุ่นเพื่อช่วยหาเงินมาดูแลแม่และน้องๆ เธอมีความฝันว่าอยากเข้ามหาวิทยาลัยเรียนเอกวรรณกรรมเกาหลีเพราะอยากเป็นครู วันหนึ่งเธอก็ได้เจอกับซอจงฮีกระเป๋ารถเมล์คนใหม่ที่เพิ่งสมัครเข้ามาทำงาน ซอจงฮีโดนรุ่นพี่แฮจาที่เป็นขาใหญ่ในที่ทำงานรังแก โกยองระเยจึงเข้าไปช่วยทำให้ทั้งคู่เริ่มสนิทกัน โกยองระเยบังเอิญเจอกับฮันแจพิวพระเอกของเรื่องเพราะเขามาช่วยเธอตอนเธอจะโดนพวกเด็กวัยรุ่นทำร้ายเพราะเธอพยายามทวงค่ารถกับพวกนั้น ทำให้โกยองระเยประทับใจพระเอกตั้งแต่ตอนนั้น แต่เรื่องราวกลับไม่ง่ายเช่นนั้นเมื่อซอจงฮีก็ดันบังเอิญเจอพระเอกเหมือนกัน ทั้งคู่ตกหลุมรักผู้ชายคนเดียวกันคือพระเอก เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปก็ต้องไปดูกัน เป็นแนวโรแมนติกดราม่าที่ดูสนุกเป็นเรื่องราวในปี 1980 จึงให้ความรู้สึกย้อนยุคหน่อยๆ มีกลิ่นอายของยุค 1980 จริงๆ เป็นเรื่องที่ดูได้เรื่อยๆ ดูสบายๆ อาจมีดราม่านิดหน่อย ออกอากาศทาง Viu ค่ะ